ก็พวกเวฟก็จะเปลี่ยนแบบนี้คล้ายๆกันหมดนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ นี่นะครับก็ไม่ต้องแน่นมากนะเพราะว่า นี่ครับเป็นแบบนี้เลย สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO 1นะครับผม ก็ วันนี้มีของมารีวิวนะครับผมก็จะเป็น เบาะ รถจักรยานยนต์นะครับผม Wave 110i นะครับผมซึ่งสภาพกล่องก็บุบนะครับขนส่งมาทำให้ บุบก็ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยนะครับผมก่อนอื่น ยูยี่หมดนะครับผม เละหมดเลย ดูว่าภายในมันจะเสียหายไหมนะครับ ไม่ได้ห่ออะไรมาเลยนะครับผมมีแค่เบาะตัวเบาะอย่างเดียว ก็ใส่กล่องมาเป็นแบบนี้ นี่นะครับ นี่นะครับพอแกะออกมาแล้วก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม สภาพ ก็เป็นเบาะใหม่นะเบาะเดิม ของ Wave110i ปี 2011 ถึงปี 2018 นะครับผม นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้ เป็นเบาะรถจักรยานยนต์นะครับผม วิธีใช้ติดตั้งกับรถจักรยานยนต์นะครับผม บริษัทผู้ผลิตเอราวัณออโต้พาร์ทนะครับ Wave110i ใหม่ปี 2011 ถึง 2018 นะครับผม นี่นะฮะประมาณนี้ ก็เบาะมันก็จะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะครับผม มันออกจะแข็งๆนิดนึงนะครับ แต่ก็มีความนิ่มอยู่นะครับผม แกะออกมาให้ดูกันดีกว่า นี่นะครับตัวเบาะ ของเขาเป็นลายแบบนี้เลย นี่เป็น เบาะนะครับ แบบนี้ นี่นะฮะ ซึ่ง มันจะมีวิธีการใส่แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับผม นี่นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป ดูวิธีการ ติดตั้งเบาะกันนะครับ ครับผม ก็ขั้นตอนแรกนะครับใช้ประแจเบอร์ ประแจแบบนี้นะครับประแจบล็อกนะครับเบอร์10นะครับน่าจะเบอร์10แหละ ก็ไขออกเลยครับไขตัวนี้ออก จนแน่นๆ นี่นะครับไขออกเลยนะครับผม สองตัวนี้นะตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม มันจะนั่นอยู่ โรงงานเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นรอยขาดนะครับนี่นะ ผมก็เลยเปลี่ยนอันใหม่เลยนะครับผม ถอดออกแล้วนะครับอันเก่า ให้เราเอา นี่นะครับตัวเขี้ยวมันนะครับสองเขี้ยวนี้ ก็ ล็อกเข้าไปตรงจุดเดิมเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่นะ แล้วเราก็ใส่ตัวสกรูละน็อตนะตัวน็อตนะเข้าไป เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะฮะใส่ไปเลย นี่นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะ พอดีนะครับผม แน่นๆเลยนะครับนี่นะเบาะใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับผม ก็ไม่ถึงกับนุ่มมากนะครับก็ สไตล์เบาะเดิมนะครับผมนี่นะ นี่ก็แน่นใช้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เบาะเดิมนะ นี่ครับเป็นแบบนี้เลยสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าสนใจเบาะเวฟ110นะครับปี 2011 ถึง 2018 นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งก์การสั่งซื้อไว้ให้นะครับผม ก็สามารถ เข้าไปดูกันได้นะครับที่ Shopee นะครับผมก็คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับมารีวิวแล้วก็มาสอนเปลี่ยนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้กับช่อง FONG STUDIOONE ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ก็ลาไปก่อนครับ